สวัสดีครับคนดูครับวันนี้นะครับอยู่กับเจ้า 2 คันนะครับแล้วก็อยู่กับโบ๊ทคนเดิมนะครับผมวันนี้โบ๊ทจะมารีวิวนะครับทั้ง 2 คันนี้กับเจ้า Cab Space Cab นะครับ cab เปิดได้ทั้ง 2 คันนี้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นตัว SDA นะครับส่วนรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น LDA นะครับวันนี้โบ๊ทจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่า 2 คันนี้มีความแตกต่างกันยังไงปะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะครับผมนะครับสำหรับรุ่น SDA นะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าพลาสติกสีดำนะครับในขณะเดียวกันตัว LDA นะครับผมจะให้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับผม ส่วนไฟหน้านะครับตัว SDA จะเป็นไฟธรรมดานะครับหรือฮาโลเจนนะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็นรุ่น LDA นะครับจะให้มาพร้อมเป็นไฟ Daylight แล้วนะครับไฟตัดหมอกครับส่วนรุ่น SDA จะยังไม่มีมานะครับผมสำหรับตัว LDA นะครับมาพร้อมเรียบร้อยนะครับกับโรงงานเลย นะครับมาถึงส่วนล้อนะครับผมล้อนะครับเดิมโรงงานนะครับรุ่น SDA ให้มาพร้อมเป็นล้อกระทะนะครับผม15 นิ้วนะครับผมในขณะเดียวกันครับถ้ารุ่น LDA นะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับให้มาเป็นล้อ 16 ครับทั้งคู่นะครับเป็นยาง Bridgestone ทั้งคู่เลยนะครับผมนะครับส่วนกระจกมองข้างนะครับผมจะให้มาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับรุ่น S นะครับผมในขณะเดียวกันนะครับกระจกมองข้างในรุ่น LDA นะครับให้มาพร้อมเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกหูช้างแล้วนะครับผม นะครับที่จับประตูรถนะครับในขณะเวลาที่เราเปิดนะครับผม SDA นะครับจะเป็นวัสดุสีดำนะครับในขณะเดียวกันในรุ่น LDA นะครับจะให้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถครับผม นะครับในรุ่น S นะครับมาถึงท้ายรถนะครับ SDA นะครับให้มาเป็นไฟธรรมดานะครับผมและจะยังไม่มีกันชนท้ายนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังโลโก้ Isuzu หรือ D-Max นะครับแล้วก็ DDI นะครับจะเป็นตัวสติกเกอร์ในขณะเดียวกันครับตัว LDA นะครับไฟท้ายจะเป็นไฟ LED ทั้ง 2 ฝั่งแล้วนะครับพร้อมมือจับเปิดฝาท้ายเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วก็พร้อมกันชนท้ายในขณะเดียวกันนะครับผมตัวโลโก้ Isuzu นะครับจะให้มาเป็นตัวโครเมียมแล้วนะครับผม นะครับมาถึงเรื่องภายในนะครับผม ด้านคอนโซลครับสำหรับตัว S นะครับผมฝั่งซ้ายมือจะยังไม่มีเก๊ะด้านบนนะครับจะเป็นถ้าเป็นรุ่น SDA นะครับจะเป็นแค่ช่องใส่อุปกรณ์ในขณะเดียวกันถ้าเป็นตัว LDA นะครับจะมีสามารถเปิดเก๊ะได้นะครับผมส่วนแอร์นะครับผมก็จะมีแตกต่างสวยงามตกแต่งสวยงามนะครับผมในขณะเดียวกันรุ่น SDA จะยังไม่มีนะครับจะเป็นสีวัสดุสีดำนะครับหน้าจอ 7 นิ้วให้มาเหมือนกันนะครับผมส่วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมก็จะเหมือนกันเลยครับทั้งตัว SDA และ LDA ครับ นะครับในรุ่น SDA นะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับจะยังไม่มีลายจะเป็นเบาะสีดำนะครับในขณะเดียวกันตัว LDA นะครับจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับจะมีลวดลายนะครับเพื่อความหรูหรามากยิ่งขึ้นครับผม นะครับส่วนเรื่องกุญแจนะครับก็ถ้าเป็นตัว SDA จะยังไม่มีตัวสัญญาณกันขโมยจะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับส่วนของตัว LDA นะครับผมจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับจะมีสัญญาณกันขโมยแบบนี้นะครับผมเห็นไหม นะครับผมก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ นี่ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 2 เจ้า 2 คันนี้นะครับผมว่าแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับรุ่น SDA นะครับมีโปรโมชั่นใช้เงินออกรถอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับกับราคาเต็มอยู่ที่ 635,000 บาทนะครับกับอีกคันหนึ่งครับเป็นรุ่น LDA นะครับผมตามที่โบ๊ทรีวิวไปแล้วครับ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับกับราคาเต็มอยู่ที่ 698,000 บาทนะครับพี่ๆคนไหนนะครับสนใจเป็นรุ่นไหน 2 คันนี้นะครับโบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสามารถโทรหาโบ๊ทได้ที่เบอร์ 0943214664 นะครับผมแล้วเจอกันวัยรุ่นจัดไป